ท่านผู้ฟังคะทางจังหวัดสระแก้วได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินและพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสระแก้วใต้ร่มพระบารมี 20 ปีค่ะจังหวัดสระแก้วนะคะก็ได้จัดพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินนะคะค่ะและพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสระแก้วใต้ร่มพระบารมี 20 ปีกองทุนแม่ของแผ่นดินทุนตั้งต้นแห่งความดีงามในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสระแก้วประจำปี 2567 นายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วก็ได้เป็นประธานพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินและพิธีมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสระแก้วใต้ร่มพระบารมี 20 ปีกองทุนแม่ของแผ่นดินทุนตั้งต้นแห่งความดีงามในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดจังหวัดสระแก้วประจำปี 2567 โดยมีนายสุชาติภัคพานิชพัฒนาการจังหวัดสระแก้วกล่าวรายงานวัตถุประสงค์โครงการโดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วหัวหน้าส่วนราชการหัวหน้าหน่วยงานรัฐวิสาหกิจนายอำเภอผู้แทนผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค 2ประธานเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสระแก้วและคณะกรรมการเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินทุกอำเภอเข้าร่วมกิจกรรมดังกล่าวณหอประชุมปางสีดาศูนย์ราชการจังหวัดสระแก้วค่ะภายในงานก็มีการจัดกิจกรรมมอบใบประกาศเกียรติ ซึ่งภายในงานนะคะก็ได้ดำเนินกิจกรรมมอบใบประกาศกิตติบัตรหมู่บ้านกองทุนแม่ของแผ่นดินดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี 2567 และมอบพระฉายาลักษณ์สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงให้กับหมู่บ้านชุมชนต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินปี 2567 นะคะค่ะโดยมีนายภูมิวัฒน์อุดมทรัพย์รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วเป็นผู้มอบพิธีทอดผ้าป่าสมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อนำเงินบริจาคมอบให้กับเครือข่ายกองทุนแม่ของแผ่นดินและหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินนำไปใช้ในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยยอดการทอดผ้าป่าในครั้งนี้ได้รับเงินบริจาคจำนวนทั้งสิ้น 800,000 กว่าบาทค่ะพิธีรับมอบเงินพระราชทานขวัญถุงกองทุนแม่ของแผ่นดินและนิทรรศการแสดงผลการดำเนินงานและจำหน่ายผลผลิตของหมู่บ้านชุมชนกองทุนแม่ของแผ่นดินจังหวัดสระแก้วซึ่งหลังสิ้นสุดพิธีการนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วร่วมกับนายชวเนศยิ้มประเสริฐรองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการก็ได้ลั่นฆ้องปล่อยแถวขบวนรถอัญเชิญเงินพระราชทานขวัญถุง กองทุนแม่ของแผ่นดิน ไปยังที่ทำการกองทุนแม่ของแผ่นดินในหมู่บ้านและชุมชนทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดสระแก้วด้วยค่ะ